บนโซเชียลมีการแชร์คลิปบอกว่าเจลล้างมืออันตรายกว่าที่คิดไม่ควรใช้ถ้าไม่จำเป็น ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคลิปเรื่องอันตรายของเจลล้างมือที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
โดยรวมไม่จริงอะฮะ ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกโดยใช่เหตุ
เขาบอกว่าเจลล้างมือมีสารไทรโคแซนที่คอยฆ่าแบคทีเรียซึ่งจะฆ่าแบคทีเรียดีไปด้วยทำให้แบคทีเรียที่ต้านยาปฏิชีวนะได้พัฒนาเติบโตได้มากขึ้น
อันนี้เป็นความจริงแบบครึ่งหนึ่งนะ จริงคือไตรโคลซานเป็นสารฆ่าแบคทีเรีย แล้วก็การใช้สารฆ่าแบคทีเรียเนี่ยมันมีประเด็นหลายอย่างหนึ่งก็คือทำให้แบคทีเรียที่ดีตายอย่างที่เขาว่าสองมันจะตกไปสู่สิ่งแวดล้อม แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันก่อให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการดื้อยาคือการใช้ยาฆ่าเชื้อแบบพร่ำเพรื่อ
ซึ่งไทรโคแซนมีอยู่ในผลิตภัณฑ์หลายอย่าง
ไตรโคลซานไม่ใช่ของแปลกนะอยู่ในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดส่วนบุคคลเยอะมากสบู่ดับกลิ่นน้ำยาดับกลิ่นอะไรหลายๆอย่างซึ่งก็ในอเมริกาเขาเพิ่งแบนไปเมื่อสัก 2-3 ปีเนี่ยฮะของประเทศไทยเข้าใจว่ายังไม่ได้แบนอย่างเป็นทางการแต่ว่าก็คงมีแนวโน้มที่จะใช้ของตัวนี้น้อยลง
แต่อาจารย์บอกว่าเจลล้างมือส่วนใหญ่ไม่มีสารไทรโคแซนครับ
เจลแอลกอฮอล์ล้างมือส่วนใหญ่ไม่มีไตรโคลซานฮะเพราะว่าการฆ่าเชื้อของเจลแอลกอฮอล์เนี่ยฆ่าเชื้อโดยอาศัยแอลกอฮอล์ 70% อยู่แล้วการเติมไตรโคลซานไม่ได้มีประโยชน์เลยนะแล้วคนปกติก็จะไม่เติมเพราะว่าต้นทุนมันก็จะสูงขึ้นโดยไม่จำเป็น
เขาบอกอีกว่าเจลแอลกอฮอล์ช่วยให้สสารลิโปฟิลิกอย่างเช่น BPA เข้าสู่ผิวหนังได้ง่ายขึ้นจริงไหมครับ
คงมีส่วนจริงเพราะว่ามันมีการทดลองอันนึงที่เขาตีพิมพ์ในวารสารวิชาการต่างประเทศก็หลายปีแล้วล่ะเขาก็ทดสอบอย่างเงี้ยว่ามีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ไปสัมผัสเข้าใจว่าตอนนั้นเขาทดสอบกับใบเสร็จที่มันจะปริ้นด้วยหมึก thermal มาฮะมันจะมีสารพวกบิสฟีนอลเออยู่แล้วเขาก็พิสูจน์มาว่ามันทำให้ระดับการดูดซึมของสารตัวนี้เข้ากระแสเลือดเนี่ยเยอะกว่าปกติเป็นหลักร้อยเท่า
ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติแบบนี้ไม่ได้มีแต่เจลแอลกอฮอล์ครับ
มันก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะเจลแอลกอฮอล์อะไรก็ตามยาหม่องน้ำมันโลชั่น hand lotion อะไรมันก็ประพฤติตัวคล้ายๆกันนะฮะหลักการก็คือเหมือนกันมันก็คืออย่าง BPA เนี่ยปกติไม่ละลายน้ำมันก็จะอยู่ในน้ำความข้นต่ำๆแต่ว่าพอมีสารที่ละลายไขมันได้เนี่ยมันก็จะช่วยพา BPA เนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายได้เร็วขึ้น
เขาบอกอีกว่าใช้เจลแอลกอฮอล์แล้วกินฟาสต์ฟู้ดจะได้ BPA มากกว่าเดิม 2 เท่าจริงไหมครับ
อันนี้ผมไม่ค่อยเชื่อเนาะปกติฟาสต์ฟู้ดเองมันก็มีน้ำมันค่อนข้างเยอะมีไขมันค่อนข้างเยอะเนาะสมมติมี BPA อยู่บนภาชนะบรรจุเนี่ยน้ำมันเนี่ยมันก็จะละลาย BPA เข้าไปอยู่ในนั้นอยู่แล้วเรากินเข้าไปเราก็ต้องได้รับอยู่แล้วเลยไม่ค่อยเห็นประเด็นว่าแล้วแอลกอฮอล์มันจะไปช่วยเพิ่มการดูดซึมได้ยังไง
อาจารย์บอกว่าสาร BPA นั้นมีอยู่รอบตัวเรา
มันอยู่รอบตัวภาชนะบรรจุอาหารขวดน้ำอะไรมันก็มีตามสถิติที่เขาสำรวจกันมาในอเมริกาเนี่ยคนมี BPA เนี่ยอยู่ในกระแสเลือดอยู่ในปัสสาวะเนี่ยเยอะมากสารตัวนี้มันก็เรียกว่าพบเยอะในธรรมชาติจนกระทั่งมันเข้าสู่ร่างกายได้เป็นปกติอยู่แล้ว
และถ้า BPA เข้าสู่ร่างกายจะเป็นอันตรายไหมครับ
มันไม่ได้เป็นสารที่แบบเป็นพิษอะไรหนักหนาสาหัสขนาดว่าเข้าไปแล้วจะเกิดผลกระทบที่เห็นชัดทันทีนะซึ่งผลกระทบที่พอจะมีอยู่ก็คือลักษณะการทำงานที่เชื่อว่ามันคล้ายกับฮอร์โมนเพศแต่ถามว่าพิษเฉียบพลันหรือพิษเรื้อรังของตัวนี้ที่ชัดๆเนี่ยรู้ยังไม่ชัดนะ
แต่คำแนะนำที่ว่าถ้าเลือกได้การล้างมือโดยใช้น้ำและสบู่ดีกว่านั้นก็เป็นความจริง
เจลแอลกอฮอล์เนี่ยจริงๆก็มีอันตรายแฝงอยู่หลายๆอย่างที่ไม่เกี่ยวไว้เรื่องของไตรโคลซานหรือ BPA เนี่ยนะทั้งเรื่องของความไวไฟเรื่องของเจลแอลกอฮอล์ที่ปลอมปนด้วยเมทานอลเจลแอลกอฮอล์ที่ไม่ได้มาตรฐานความเข้มข้นมันไม่ได้ 70% เราไปล้างมือแล้วเราก็นึกว่ามือเราสะอาดแต่จริงๆเราไม่สะอาดนั้นถ้าผมเสนอก็คือโดยปกติถ้าเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำเราเลือกได้เราใช้สบู่ล้างมือล้างหลายๆนาทีเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้มือเราสะอาดการใช้เจลแอลกอฮอล์เป็นทางเลือกในกรณีที่มันหาน้ำไม่ได้ไม่ใช่ใช้กันพร่ำเพรื่อ
แต่สรุปแล้วคลิปที่เขาแชร์กันเรื่องอันตรายของเจลล้างมือนี่เป็นยังไงครับ
ก็ไม่ควรแชร์ต่อครับเพราะข้อมูลที่นำเสนอมาเนี่ยมันก็ไม่ตรงประเด็นแล้วก็ไม่ได้บอกความเป็นอันตรายที่ถูกต้องนะครับ
การใช้ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดอย่างพอดี และเท่าที่จำเป็นจะมีความปลอดภัยกับร่างกายของเรามากกว่านะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ ตรวจสอบ ถามตอบ สนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ทุกสิ่งที่เห็นบนโซเชียลอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไป ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนเชื่อด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม